พบกันอีกแล้วครับในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาทำปุ๋ยหมักขี้วัว ในกระสอบ เนี่ยผมได้ทำมากับมือแล้วทำมาใช้ทำใช้ด้วยตนเองแล้ว นะถึงเอามาบอกต่อแล้วมาแชร์ต่อ ให้พี่น้องหรือท่านผู้ชมหรือพี่น้อง ท่านที่รักการเกษตรนะครับ เอามาทดลองกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาทำการหมักขี้วัวในกระสอบ แบบง่ายๆโดยไม่ต้องพึ่งพาจุลินทรีย์อื่นๆเราใช้เฉพาะจุลินทรีย์ธรรมชาติครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ เป็นสูตรสำหรับ ท่านที่ไม่มีจุลินทรีย์ ใดๆทั้งสิ้นในบ้านตนเอง ใช้น้ำอย่างเดียวนะครับใช้น้ำเปล่านะครับ นะนี่ผมก็เปิดเป็นน้ำประปาแล้วแหละมา เอาเปิดใส่ในกระสอบนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับ เปิดใส่ในกระสอบนี้เลย นะ เปิดใส่กระสอบให้มัน เปียก ชุ่มไปถึงข้างล่าง นะครับเนี่ยการหมัก ปุ๋ยหรือหมักขี้วัวในกระสอบวิธีนี้เหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีจุลินทรีย์ ใดๆทั้งสิ้นในบ้านตนเองหรือว่าหาไม่ได้ ก็ใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติเป็นตัว ในการย่อยสลายขี้วัว ซึ่งเราหมักขี้วัวในกระสอบเนี่ย นะครับเราใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติ แทนจุลินทรีย์ที่เราสร้างมันขึ้นมา หรือผลิตมันขึ้นมานะครับโดยตัวที่จะทำให้จุลินทรีย์ทำงานก็คือ น้ำ วันนี้ผมใช้น้ำอย่างเดียว แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติเป็นตัวย่อยสลาย นะครับสำหรับวิธีนี้ หรือคลิปนี้ หรือแนวทางแบบเนี้ย เหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีจุลินทรีย์ ที่เราผลิตได้เองในบ้าน ผมย้ำนะครับ ถ้ามีดีไหมดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องตั้มออร์แกนิกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้นะครับผม จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดต ปุ๋ยหมักขี้วัว ในกระสอบ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับถ้าท่านใดได้ชม หรือเข้าไปดูคลิปก็จะ รู้วิธีทำ ในการทำ ปุ๋ยหมัก ขี้วัวในกระสอบ ก่อนที่ จะมาชมนะครับเดี๋ยวก็ขอย้อนนิดนึง มีพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามาใน ในคอมเมนต์ว่า ขณะที่เราหมัก ขี้วัวในกระสอบเนี่ยเวลาเราเติมน้ำเนี่ย เราปิดปากถุงได้ไหม เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงอะไรไปไข่ไปในนี้ ผมตอบให้เลยนะครับว่าได้ครับ ยิ่งดีครับ ถ้าเราเติมน้ำขณะที่เราเอาปุ๋ยเอาขี้วัวใหม่ๆเนี่ยมาหมักเติมน้ำลงไปเนี่ย นะถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์ใดๆทั้งสิ้นก็ใช้น้ำเปล่าๆนะเพราะว่าในขี้วัวเนี่ยมันมี จุลินทรีย์ธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามีสังเคราะห์แสงเรามี อี เอ็ม เรามีจุลินทรีย์น้ำสังข้าวเราก็ผสมน้ำเติมลงไปได้อีกก็ยิ่งดีอีก นะครับก็ต่อพี่ผมจำชื่อไม่ได้ประทานโทษนะครับ ต่อพี่ไปเลยว่า ถ้าเราหมักเสร็จเราเติมน้ำเสร็จหาเชือกมาผูกผูกปากกระสอบไว้ยิ่งดี ประโยชน์ที่มันก็หนึ่งรักษาความชื้นรักษาอุณหภูมิ รักษาความชื้นของปุ๋ยไอ้ขี้วัวในกระสอบเราเนี่ยให้มีความชื้นอยู่นาน นะอันที่สอง พวกด้วงพวกมดพวกอะไรต่างๆมันไม่สามารถที่จะไปไข่ไปในนี้ นะถ้ามันไปไข่ในนี้เราไปใส่ในแปลงผักใส่ผักต่างๆมันก็จะไปติด ไปในแปลงผักหรือในกระถางผักของเราอีกแต่ที่ผมไม่ได้ ผูกปากผูกพับเนี่ย ผมพักปากไว้คือผมทำแบบง่ายๆ ให้หลายๆท่านได้เห็นว่า ถ้าเราทำยุ่งยากเขาก็เออมันยุ่งยากทำไม่อยากทำละ แต่ถ้าทำง่ายๆก็อยากจะทำก็ รดน้ำเสร็จผมก็พับ นะพับปาก ทีนี้ในวันนี้ที่จะพามาดูเนี่ย จะมาดูอัปเดต ในการทำปุ๋ยหมักจริงๆผมก็เอาไปใช้หลายกระสอบแล้วเนี่ยมีตรงวันนั้น วันนั้นที่ทำมีทั้งหมดอยู่สิบสามกระสอบนะวันนี้ก็เอาไปใช้หลายกระสอบละ เพราะว่าตอนนี้มันได้ ได้เดือนครึ่งแล้วนะที่ผมมาทำเนี่ยประมาณเนี้ยเดือนครึ่งแล้วเนี่ย จริงๆว่าหนึ่งเดือนว่าจะมาอัปเดตท่านก็ดีโมแต่ไปทำอย่างอื่น นะครับนี่ก็เดือนครึ่งไปแล้วนะมันย่อยสลายได้ยิ่งดียิ่งอย่างดี จริงๆภายในหนึ่งเดือนมันก็ย่อยสลายแล้ว นะก็เทคนิคอันหนึ่งนะครับที่ผมใช้ การให้น้ำช่วงแรกๆเนี่ยช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมจะให้ทุกวัน ประมาณสองอาทิตย์ผมจะเติมน้ำทุกวัน นะครับ พอ อาทิตย์สามนี่ก็อาจจะเว้น เว้นวัน นะอาทิตย์ที่สี่นี่จะเริ่มผมจะไม่ให้น้ำแล้วจะไม่เติมน้ำแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะให้ปุ๋ยมัน ย่อยสลายเองย่อยสลายเสร็จให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้งเองในกระสอบนี่แหละ โดยที่เราไม่ต้องยกให้หนักแล้วไปตากอีกผมก็ตั้งทิ้งไว้เงี้ย ก็เลยมาจนถึงเดือนครึ่ง ตอนนี้ปุ๋ยในกระสอบนี้ก็แห้ง นะแห้งนะครับเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆ แห้งพร้อมที่ เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับพร้อมที่จะไปใส่ต้นมงต้นไม้ เอาไปผสมกระถางดอกเอาไปผสม ดินปลูกอะไรต่างๆที่เราต้องการจะใช้เนี่ย ได้ทันทีเลยเพราะว่า ความชื้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับตอนนี้ผมปรับโฟกัสกล้องให้มันชัดขึ้น ให้มันสว่างขึ้นนะที่ผม แต่ท่านผู้ชมได้เห็นปุ๋ยหมักในกระสอบ ซึ่งวันนี้จะพามาอัปเดต วันนี้ผมก็พับปากกระสอบให้ท่านดูนะครับเนี่ยความร่วนซุย นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> เว้ย เนี่ยละเอียดยิบไปหมดอะครับถึงมันจะมีก้อนอย่างเงี้ยมีก้อนเงี้ยเราก็บี้บี้มันก็เละหมดเห็นไหมครับบี้เละหมด นะครับ เนี่ยอันนี้ผ่านไปเดือนครึ่ง ความชื้นถามว่ามีเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเช็คแค่นี้เองเช็คแล้วบีบแล้วก็ปล่อย นะครับ บีบแล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้มันก็แตกย่อยสลายได้ง่ายนะครับ เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อเราปล่อยมือแล้วมันก็จะ แตกออกอย่างนี้นะครับ นะอย่างนี้เอาไปใช้ได้เลย นะครับเอาไปใช้ได้เลย จะไปใส่แปลงผักแปลงดอกอะไรได้หมดนะครับอันนี้เรียกว่าปุ๋ยหมัก ขี้วัวหมักหรือว่าปุ๋ยหมักขี้วัว ในกระสอบเนี่ยหลายคนว่าเอ๊ะ ขี้วัวหมักขี้วัวหมักหมักยังไงก็หมักอย่างนี้ครับ หมักให้มันย่อยสลายให้มันเป็นปุ๋ยอย่างนี้ก่อน ค่อยนำไปใช้ นะครับถ้าเราเอาขี้วัวดิบๆเพียวๆไปใช้เนี่ย มันเป็นแก๊สนะเวลาแก๊สก็คือเกิดจากที่ว่า จุลินทรีย์ ในตัวขี้วัวเนี่ย มันไปย่อยสลาย ตัวขี้วัวของมันเอง ขณะที่ย่อยสลายเนี่ยจุลินทรีย์มันก็คายแก๊สร้อนออกมานะก็ทำให้กองขี้วัวนะมันร้อน เพราะฉะนั้นขี้วัวดิบๆขี้วัวเพียวๆขี้วัวที่ได้มาใหม่ๆที่ซื้อมาจากฟาร์มนะที่เขาไม่ให้เอาไปใช้ก็เพราะว่า จุลินทรีย์มันยังไม่ได้ย่อยสลายแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเอาไปใส่เลยมันก็ไปย่อยสลายใน แปลงผักเราในกระถางดอกเราในนั่นอะไรนี่ต่างๆเมื่อย่อยสลายปุ๊บจุลินทรีย์มันก็ปล่อยแก๊สออกมาเอาอธิบายง่ายๆเลยเนาะปล่อยความร้อนออกมาระบายความร้อนของมันออกมาปล่อยความร้อนออกมามันก็เลยเกิดเกิดเป็นแก๊ส นะครับผมพยายามจะไม่อธิบายที่มันเป็นศัพท์ที่ยากนะครับ อ่ามันก็เป็นแก๊สทำให้มันร้อน อ่าร้อนแล้วเป็นไงพืชรากพืชเราทนได้ไหมถ้ามันเยอะมันไม่ได้มันก็ตาย ถ้าคนไม่เข้าใจก็บอกว่าเอาขี้วัวมาใส่แล้วมันเค็มมันตายนะครับเค็มนั่นก็ส่วนหนึ่งเพราะใส่เยอะ ส่วนที่สองก็คือเรื่องการย่อยสลายจำ คลิปกันก่อนได้ไหมที่ผมเรื่องของการตากปุ๋ยนะครับ เมื่อจุลินทรีย์ใน ในขี้วัวตรงนี้มันมันกำลังทำการย่อยสลาย ขี้วัวของมันด้วยมันก็จะไปย่อยสลายรากพืชของเราด้วย นะทำให้พืชเราตายไงครับ นะหลักการง่ายๆอันวิธีคิดคิดง่ายๆแค่นี้เองครับไม่มีอะไรเลยเรื่องการหมักปุ๋ย ก็ทำให้มันเก่าทำให้มันย่อยสลายก่อนแล้วเอาไปใช้แค่นั้นเองจะหมักด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่จะไปตั้งไว้กองไว้ ใส่กระสอบไว้อย่างผมขี้เกียจก็ใส่กระสอบไว้อย่างผมนี่ นะทำรูปแบบไหนก็ได้หมด ขอให้มันย่อยสลาย ให้มันได้อย่างเงี้ยเป็นผงผุยผงอย่างเงี้ย นะเป็นปุ๋ยหมักออกมาอย่างเงี้ยแล้วค่อยเอาไปใช้ นะครับ ไปกันบ้างครับท่านผู้ชมในเรื่องของการ หมักปุ๋ยขี้วัวในกระสอบวันนี้ผมพามาอัปเดตนะมาดู ว่าที่ผมหมักไว้เนี่ยมันเกิดมันเกิดอย่างมันเกิดผลอย่างไรมันเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการหมักปุ๋ย นะมันย่อยสลายจริงไหมมันดีจริงไหม มันโม้ไหมนะมันมันทำจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นกับตาเลยว่าที่ทำไปเนี่ย มันเกิดอย่างนี้มันเป็นผลอย่างนี้มันมีอย่างนี้ แล้วเอาไปใช้กับพืชผักที่บ้านผมเนี่ยทุกวันก็เอานี่ไปใช้ โดยเอาไปผสมกับดินปลูก ซื้อดินปลูกเข้ามาเนี่ย จะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะต้องเอาปุ๋ยหมักขี้วัวของผมเนี่ย กับปุ๋ยหมัก แบบวงตาข่ายของผมเนี่ย เอาไปผสม เอาไปผสม เพื่อที่เราปลูกพืชผักไปแล้วมันจะได้งาม จะไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการไปรดน้ำการดูแล นะปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งให้มันได้ผลผลิตที่ดีงามนะครับอย่างหลายๆคลิปที่ท่านเห็นมาไม่ว่าจะเป็นปลูกผักกาดก็ดี ปลูกแตงปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพืชผักของผมจะสวยงามเพราะว่าเรามีการปรุงดินที่ดีและมีการเตรียมการที่ดีสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ